ข้อที่สี่นะคะ ให้หาระยะห่างระหว่างเส้นตรง y เท่ากับหนึ่งกับจุดลบหนึ่ง หนึ่งเนาะ เหมือนเดิมค่ะ จาก d เท่ากับค่าสัมบูรณ์ของ ax หนึ่งบวก by หนึ่งบวก c ส่วนด้วย square root ของ a กำลังสองบวก b กำลังสองนะคะ เราจะได้ว่า d เท่ากับ a เนี่ยเป็นสัมประสิทธิ์หน้า x เนื่องจากข้อนี้ ไม่มีพจน์ของ x เพราะฉะนั้นพจน์นี้ก็คือศูนย์เนาะ บวก b b คือสัมประสิทธิ์หน้า y ในที่นี้มันปรากฏ y ตัวเดียวนะคะ เพราะฉะนั้น b คือหนึ่งเดี๋ยวเขียนให้ชัดนะคะ b คือหนึ่ง y หนึ่งคือหนึ่งบวก c นะคะ ตัวนี้ถ้าครูจัดฟอร์มมันก็คือ y ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์เนาะ เพราะฉะนั้น c คือลบหนึ่งนะคะต่อไป ส่วนด้วย square root นะคะ a กำลังสองอ่ะ a ไม่มีเป็นศูนย์กำลังสอง b กำลังสองคือหนึ่งกำลังสอง d เท่ากับค่าสัมบูรณ์ของศูนย์อ่าเมื่อกี้ครูยังไม่ได้อธิบายเนาะ ตรงนี้ทีแรกที่ทีเดิมทีทีแรกเลยเนี่ยครูเขียนตรงนี้เป็นศูนย์ใช่ไหมคะอ่าแล้วครูมาแก้เป็นศูนย์คูณลบหนึ่งอ่าตามที่ครูอธิบายเนาะมันไม่ปรามันไม่ปรากฏพจน์ของ x ใช่ไหมคะ แสดงว่าสัมประสิทธิ์หน้า x มันเป็นศูนย์เพราะฉะนั้น a คือศูนย์ทีนี้ครูก็เขียนให้เรารู้ไว้นิดนึงว่าไอ้ไอ้เจ้า a คือศูนย์เนี่ยถ้ามันปรากฏมันจะคูณอยู่กับลบหนึ่งเนาะซึ่งจริงๆเราไม่เขียนก็ได้ค่ะเราจะไม่ไปสนใจมันเลยก็ได้พจน์นี้เราเขียนเป็นศูนย์อยู่เลยก็ได้เนาะเราจะสนใจมันแค่สองพจน์นี้เลยก็ได้นะคะทีนี้มาดูค่าสัมบูรณ์ในเครื่องหมายค่าสัมบูรณ์ของเราตรงนี้จะเป็นศูนย์บวกหนึ่งลบหนึ่งบวกหนึ่งลบหนึ่งเท่าไหร่ก็ศูนย์เนาะแสดงว่าตัวเศษนะคะเราได้ค่าสัมบูรณ์ของศูนย์เกิดขึ้นได้นะปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นได้ส่วนด้วย square root หนึ่งก็คือหนึ่งนะคะ ค่าสัมบูรณ์ศูนย์ก็คือศูนย์นั่นแหละ ศูนย์ส่วนหนึ่งก็คือศูนย์ อ้าว แล้วทำไมมันได้อย่างเงี้ย ทำไมระยะห่างของจุดกับเส้น มัน มันไม่ห่างล่ะ อ่า ถ้าเราเขียนกราฟนะคะ ข้อนี้อธิบายนิดนึงเนาะ ถ้าเราเขียนกราฟ เดี๋ยวนะ อ่ะ จุดลบหนึ่งหนึ่ง โอเค จุดลบหนึ่งหนึ่ง เส้นตรง y เท่ากับลบหนึ่ง มันคือเส้นนี้ y เท่ากับหนึ่ง โทษที ไม่ใช่ลบหนึ่งเนาะ อ่า นะคะ เส้นตรง y เท่ากับหนึ่ง คือเส้นนี้ ไม่ว่า x เป็นอะไรก็ช่าง แต่ y จะเป็นหนึ่งเสมอ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเส้นตรง y เท่ากับหนึ่งคือเส้นนี้นะคะ ทีนี้ไอ้จุด จุดลบหนึ่งหนึ่งอยู่ตรงไหน จุดลบหนึ่งหนึ่งคือจุดนี้ ซึ่งมันคือจุดที่อยู่บนเส้นตรงที่เรากำลังหาระยะห่าง ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นผลที่ได้มันจึงออกมาว่าเส้นตรงกับจุด เส้นตรงเส้นนี้กับจุดจุดนี้ที่เรากำลังหาระยะห่าง มันไม่ห่าง ระยะห่างคือศูนย์หน่วยก็แสดงว่ามันไม่ห่างกัน ถูกไหม ซึ่งพอเราวาดกราฟ พอเราเขียนกราฟปั๊บ เอ้า จุดที่เรากำลังสนใจเนี่ย มันเป็นจุดที่อยู่บนเส้นตรงที่ ที่โจทย์กำหนดให้พอดีนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ เราสรุปได้สองแบบอะเนาะ อันนี้ครูขอลบนะคะ ไม่ลบดีกว่า ย่อลงแล้วกันนะ เล็กๆ มุ้งมิ้ง ประมาณนี้นะคะ อันนี้เราสรุปได้สองแบบก็คือเราจะสรุปว่าเส้นตรงกับจุดห่างกันศูนย์หน่วย สรุปแบบตรงๆก็ได้ หรือว่าเราจะสรุปให้ละเอียดชัดเจนกว่านั้นก็คือ จุดลบหนึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นจุดที่อยู่บนเส้นตรง y เท่ากับหนึ่งก็ได้นะคะ ซึ่งก็มันขึ้นอยู่การสรุปเนี่ยขึ้นอยู่กับเราเนาะว่าเราต้องการความละเอียดมากน้อยแค่ไหนนะคะ อันนี้สรุปไปตรงๆก่อน เส้นตรง y เท่ากับหนึ่ง กับจุด ลบหนึ่ง หนึ่ง ห่างกัน เป็นระยะ ศูนย์ หน่วย นะคะ ทีนี้ข้อนี้ครูจะโน้ตไว้ให้นิดหนึ่งว่า จุดลบหนึ่ง หนึ่ง เป็นจุด ที่อยู่บน เส้นตรง y เท่ากับหนึ่ง รายละเอียดคือเป็นตามนี้นะคะ